ด่วนมีเฮลั่น ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มิถุนายน แล้งไป ฝนมา วันนี้เริ่ม ห้าสิบเอ็ด จังหวัด ลุ้นหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวแรง ดึงฝนมา จ่อพัฒนาพายุจับตา พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันอังคารที่ สิบแปด มิถุนายนในช่วงเที่ยง ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนในด้านของพื้นที่ที่จะมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และจะมีฝนตกหนักเข้ามาได้บางพื้นที่ก่อน ในช่วงนี้ สิบแปด มิถุนายน จนถึง ยี่สิบสอง มิถุนายน หลังจากนั้น ยี่สิบสาม มิถุนายน จนถึง ยี่สิบหก มิถุนายน ปริมาณและการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้นอีกและลุ้นการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง ซึ่งจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง และทะเลจีนใต้ทางตอนบน ก่อนที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่เกาะไหหลำและอ่าวตังเกียต่อไป ซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้อาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันหรือพายุโซนร้อนได้ แต่ไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย ซึ่งจะมีส่งผลอิทธิพลในทางอ้อม คือจะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ให้พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทย ทำให้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักจนถึงหนักมากเข้ามาในหลายพื้นที่ของประเทศไทย ในช่วงปลายเดือนนี้ ขอให้ติดตามในด้านของการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด ซึ่งในขณะนี้โมเดล จี เอฟ เอส ได้โชว์แล้วนะครับ รอลุ้นแค่ในด้านของโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ที่จะลุ้นการเปลี่ยนแปลงของโมเดล หากมีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้น แอดมินจะรีบรายงานให้ทราบเป็นระยะต่อไปนะครับ รวมถึงรอฟังประกาศคำเตือนจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิด ส่วนในวันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังในด้านของพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ก็จะมีปัจจัยคือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทย ทะเลอันดามันรวมถึงทะเลอ่าวไทย ซึ่งพื้นที่ด้านรับลมมรสุม บริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ก็จะมีฝนฟ้าคะนอง และจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ ส่วนพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ฝนฟ้าคะนองก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ จนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และหลังจากในช่วงวันที่ สิบ มิถุนายนเป็นต้นไป จนถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับจะอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักจนถึงหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่ ทั้งภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ ซึ่งในช่วงนี้คลื่นลมทะเลสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน ส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาแล้วบางพื้นที่ บริเวณภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ แต่การกระจายตัวยังไม่ค่อยดีนักนะครับ ตกได้แค่ในบางจุดบางพื้นที่ ปริมาณและการกระจายตัวยังไม่ค่อยดี และหลังจากวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนเป็นต้นไป ฝนจะค่อยๆเพิ่มขึ้นตามลำดับนะครับ พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำปาง เชียงราย พะเยา น่าน ตาก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบเจ็ด องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น และนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ส่วนมากนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ฝนโดยส่วนใหญ่ก็จะเริ่มตกในช่วงบ่ายเป็นต้นไป ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบเจ็ด องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศา ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร และขอให้ติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดนะครับ โมเดลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลที่นำเข้ามาใหม่ หากในด้านของโมเดลโชว์หย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัว และเคลื่อนตัวจากโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ แอดมินจะรีบรายงานให้ทราบกันต่อไปนะครับ ขอให้ติดตามการพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดในช่วงเที่ยงและในช่วงเย็น หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ